เพนกวินเพนกวิน
โอ้โห
เพนกวิน อ้าว
โอ้โห โอ้ย คว่ำไปแล้ว
มีเพนกวินด้วยโอ้ไปจับสัตว์กัน เดี๋ยวไปพาไปจับสัตว์กัน ต้องจอดนะทีมรอพี่ด้วยนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปจับสัตว์ก่อน
โอเคโอเค
ซื้อปล่อยสัตว์ลงไป
ไหนคุณลองเล่าเรื่องที่เขาดีทริก
ว้า
ใดที่สุด
เพนกวินอะไรเนี่ย
เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
พันล่างโล
เอาไม่เอาไม่เอามาขวางไม่เอา
อย่างนี้กัน
นิชาขึ้นเลย ขึ้นเลย
ไปกันเลย
อ๋อ
เสือชาไทเกอร์นะ
คุณฉลาดมาก
จับโล
เขาจะไปทำอย่างนี้
เฮ้ยเล่นนกอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
วู้ฮู้
ทุกคนเราเจอตัวนี้
วู้ฮู้ วู้ฮู้ พังเลย
ตัวอะไรวะ
พังเลย
ไหนดูดิ
เออก็ได้ครับ
เอ๊ะ
เฮ้ยมันสไปเดอร์แมนนี่หว่า
ขอตัว
เฮ้ย <laughs>
คิดว่าเป็นครับ